สวัสดีทุกคนนะครับ มาต่อกับเกม Last Day on Earth Survival ครับผม โอเคทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะไปปล้นบ้านกันนะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะได้บ้านแบบไหนนะ แต่ตอนนี้เราก็เอา ถังแก๊สแดงนะไปใส่ที่รถ ATV ครับ เหลืออีกกี่อันอะเหลือ1อันครับถังแก๊สแดงแล้วก็กระปุกเกียร์2อันเนาะเฮ้ย โอ้ยโดนซอมบี้ตบครับ เฮ้ยสามารถเก็บของได้ด้วยนะ อันนี้คือเทคนิคลับๆอย่างหนึ่งนะครับทุกคน เฉพาะเกมนี้นะ ก็คือเราสามารถเอาของนะครับไปฝากไว้ที่ร่างของซอมบี้ได้นะ โดยที่ไม่โดนปล้นนะครับ วิธีก็เวลาจัดการแล้วก็อย่าเพิ่งเก็บของนะ ให้เราเอาของไปใส่ที่ซอมบี้เร่ร่อนนะครับ เห็นไหม เนี่ยของผมมีซากเต็มบ้านเลยนะ ทั้งซากน้องหมานะครับ ซากซอมบี้ เวลาใช้ก็อย่างน้อยๆก็ให้มันเหลือสัก1ชิ้นนะครับ เราจะได้มี ที่เก็บของไว้ สำรองนะ แต่ถ้าใครกลัวหายก็ลองเอาของที่ไม่จำเป็นมาฝากไว้ได้นะที่ร่างซอมบี้ โอเคครับ เดี๋ยวครับ ขวานไว้ก่อนนะ 999 บวกเลยเห็นไหม เก็บสะสม นะครับ ช่วงที่ไปฟาร์ม เราต้องเอาขวานธรรมดาไว้ก่อนนะ เอาไว้ใช้ และขวานใหญ่ใช้ที่หลังครับ ดูซิว่าวันนี้เราจะได้บ้านอะไรนะ ทุกคน แล้วก็จะบอกว่า ผมคำนวณอันนี้แล้วอะ เราไปลุยรอบที่3ไม่ได้ครับ ที่บังเกอร์บราโว คือวันก่อนนะจำได้ไหมครั้งแรกที่เราไปลงอะแล้วผมก็ไม่ได้ลงต่อเลยใช่ไหม ผมก็ทิ้งไว้วันหนึ่งเลย ไปเล่นต่ออีกรอบ อ้าว คือมันรีหลังจากที่ผมเล่นรอบแรกเสร็จแล้วไง แล้วผมก็ทิ้งไว้วันหนึ่งครับ สุดท้ายก็คือเล่นไม่ครบนะ ไปลุยบังเกอร์3ครั้งไม่ได้นะครับ และ ได้แค่2ครั้งไง ครั้งที่2ใช้เวลาในการรี1วันนะ แต่ว่าบังเกอร์ อีเวนต์บังเกอร์บราโวเนี่ยเหลืออีกแค่17ชั่วโมงนะครับ เฮ้ย ใกล้จะได้ ใกล้จะได้แล้วเจอแบบนี้เนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปลุ้นที่ ศูนย์ขนส่งเอาก็ได้นะ มันต้องมีสักรอบแหละที่เราจะ ได้รับถังแก๊สแดงจากศูนย์ขนส่งนะครับ เซ็งเป็ดเลยทุกคน เซ็งเป็ด เซ็งห่าน เซ็งไก่เลยอ่ะ และบ้านที่เราจะไปปล้นวันนี้ชื่อบ้านว่า ไม่มีชื่อบ้านอีกแล้วอะ ดูดิ ฐานของ ไม่มีชื่อนะครับ เดี๋ยวนะ ขอเอาขวานเพิ่มไปอีก2อันแล้วกันนะ กลัวขวานไม่พอขวานใหญ่อะ แล้วคือไม่ต้องดูเลยครับ เพราะว่าบ้าน ที่ไม่มีชื่อนะ มันมีประมาณ 3-4 หลังมั้ง นะครับ ใน Google นะ ไอ้ใน YouTube อะ เอาแล้วทีนี้เราก็ต้องมาด้นสดเอาแล้วครับว่า เราควรจะทุบบ้านตรงไหนดีนะ เอ๊ะแต่จากที่ดู เป็นบ้านไม้นะทุกคน ไม่ต้องใช้ระเบิด C4 นะครับ เราจะทุบตรงไหนดี เดี๋ยวค่อยมาสุ่มเลือกเอานะ เดี๋ยวนะทำไมเตาเผาวางกับพื้นได้อะ โอ้เดฟ ทำไม <laughs> บ้านเขาวางกับพื้นได้ ทำไมบ้านเราต้องวางกับไอ้นั่นนะ วางกับพื้นอิฐพื้นธรรมดาอะไรเงี้ยนะ ใช่ป่าวะ <laughs> เดี๋ยวเราลองตรงนี้ไหมทุกคน เอาค้อนถูกแล้ว เอาค้อนเล็กตีนะครับ เฮ้ย อุ๊ย ทุบถูกทุกคน เห็นไหม เกือบไม่ถูกอะ <laughs> แต่ก็ยังทุบถูกนะ คือเปิดมาเป็น3x3ครับ โอ้โห ต้องเอาค้อนเล็กทุบก่อนนะ ทำไมมันชอบเรียงค้อนใหญ่ไว้ก่อนก็ไม่รู้ กลัวเปลืองครับ เราเอาคูปองก่อนไหมทุกคน คูปองแดง คูปองเหลือง ดูกล่องอื่น เดี๋ยวค่อยมาเลือกอีกที โอ้ยฝนตก ทุกคนถ้าคลิปนี้มีเสียงฝนต้องขออภัยด้วยนะครับ เพิ่งทุบไป2กล่องซอมบี้มาแล้วอ่ะ ไปไกลๆเลย สังเกตไหมเวลาเราสู้กับซอมบี้ตัวใดตัวหนึ่งอยู่อ่ะ พอ ตัวใดตัวหนึ่งที่ไม่ใช่ตัวที่เราตีอ่ะมาตบเราทีหนึ่ง เราจะหันไปตบตัวนั้นครับ ทั้งที่ซอมบี้ที่เราสู้อยู่อ่ะกำลังจะตายแล้วอ่ะ ระบบมันเป็นอย่างเงี้ยครับ มันตั้งค่าไม่ได้ด้วยนะ มันไม่ได้โจมตีตัวที่เลือดเหลือน้อยสุดนะครับ แต่มันจะเลือกโจมตีตัวที่ มันตีเราตัวล่าสุดอ่ะ กล่องนี้มันเป็นกล่องอาหารเนาะ แต่เขาจัดเรียงเป็นระเบียบดีนะ กล่องบ้านเรานี่คืออะไรก็ไม่รู้ มันต้องมีสักอันแหละที่เป็นลังอาวุธนะครับ นี่ไง ไปใกล้พังอันนึง ขวานสมบูรณ์2อันแน่ มีรองเท้าด้วยครับ รองเท้า ผ้าหนังอะนะ ที่เอาหนังมาหุ้มให้มันดู ทนทานมากยิ่งขึ้น แต่มันก็ไม่ได้ทนอะไรขนาดนั้นนะครับ เดี๋ยวเอาของไปเก็บแป๊บนึง จะบอกว่าบ้านดีไหม แต่กล่องมันยังเหลืออีก 7-8 กล่องที่เรายังไม่ได้ทุบนะครับ ไม่แน่ของที่เหลืออาจจะดีก็ได้นะ ขอกล่องพยาบาลสัก 60 กล่องก็ดีนะ <laughs> เอาไว้ลุยศูนย์ขนส่งครับ จะได้ไม่ต้องไปนั่งคราฟ แต่จริงๆในกระเป๋าวิเศษผมก็มี300กว่าอันนะ ไอกระเป๋ายาเนี่ยนะ ผมว่าของแบบนี้มันเหมาะกับพวกมือใหม่นะครับ เหมาะกับสายมือใหม่อะ เพราะว่า พวกไม้ พวกหนัง พวกอะไรพวกเนี้ย พวกเศษเหล็ก พวกหิน พวกอิฐปอนอะไรพวกเนี้ย เหมาะสำหรับเอาไปทำบ้านมากกว่านะ อาวุธก็ได้นะครับ พวกค้อนปอนนะ ผมไม่ค่อยได้คราฟค้อนปอนเลยอะ เพราะว่า มันสุ่ม drop ตามบ้านตามอะไรพวกเนี้ยครับ ตามป่า โอ้ย ฝนตกเสียงดังมากเลย <laughs> ไม่ทำคลิปก็ไม่ได้ไง เดี๋ยววันนี้ไม่มีลงนะครับ แล้วมาตกตอนที่กำลังตัดต่อคลิปด้วยนะ เกมนี้พอดีเลย ฝนตกนี่ผมชอบอยู่ช่วงเดียวก็คือ ชอบตอน มันเย็นนี่แหละครับ แล้วก็ชอบฟังเสียงฝน ถ้ามันตกตอนนอนจะดีมากเลยอะ หลับสบายมาก เห็นเขาบอกว่าถ้าเราเอาผ้าคลุมเสียงมันจะไม่เข้านะ ตอนแรกผมอัดคลิปไว้ยาวกว่านี้นะครับ แต่เดี๋ยวคงต้องตัดให้เหลือแค่ช่วงที่ปล้นบ้านพอนะ ไม่งั้นเดี๋ยวเสียงฝนมันจะเข้าไปรบกวนไง ผมไม่รู้ว่าตอนที่ เพิ่มเสียง เข้าไปช่วยเนี่ยมันจะ <laughs> มีเสียงฝนหรือเปล่านะ นี่ไงเห็นไหมทุกคน ใครที่กำลังตามหารถล้อรถ ATV นะครับเนี่ย เรามาปล้นตามบ้านนะมันมีโอกาสได้ ล้อรถ ATV อยู่นะ ถ้าเราไม่มาปล้นผมยังไม่รู้เลยว่าจะต้องไปเอาที่ไหนนะ โอ้ยเสียงฝนหนักมาก เดี๋ยวต้องทำฟิลเตอร์กัน <laughs> ทำฟิลเตอร์กันเสียงฝนข้างนอก ไม่รู้จะทำได้ไหม test test ฮัลโหล test test พอดีว่าผมสงสัยนะว่าไอ้ตรงกำแพงตรงนี้ข้างในอ่ะมันมีอะไร โอ้ เฮ้ยทุกคนสรุปก็คือเรา เปิดถูกอันนะครับ เห็นไหม เปิดถูกห้องด้วยนะ ปกติจะเปิดไม่ค่อยถูกเท่าไหร่นะครับ แสดงว่าเราก็เก็บของทั้ง 9 กล่องนี้ ได้เลยนะ เพียงแต่ว่า โอ้เอาอลูมิเนียม เนี่ยของพวกนี้มันเหมาะสำหรับมือใหม่มากกว่านะครับ เราเป็นมือใหม่ที่ใหม่นานแล้วอะ ของพวกนี้เราหาตามป่าตามเขาได้ไง ตะปูตะปู เฮ้ยแต่เหล็กก็น่าเอานะ เดี๋ยวดูก่อน ขออีกดูอีก2กล่องสิว่า ควรจะเอาอะไรกลับดีนะครับ เฮ้ย วันนี้มีอีเวนต์เสบียงด้วยนี่ คืออีเวนต์เสบียงเนี่ยมันจะ มีโอกาส drop กระเป๋าดำด้วยนะทุกคน สำหรับใครที่ยังไม่เคยได้กระเป๋าดำหรือแบบกระเป๋าดำหายไปแล้วอ่ะ อย่าลืมเก็บแต้มจากการฆ่าซอมบี้เยอะๆนะครับ เราจะมีโอกาสได้ กระเป๋าดำด้วยนะ เวลาที่แบบเก็บแต้มได้ถึง150อะครับ เอ้ย 1,500 1,500 150อะไรล่ะ สรุปแล้วบ้านนี้เราไม่ได้ปืนนะ แล้วก็ ไม่ได้ชุดด้วยครับ รวมทั้งไม่ได้กล่องยาด้วยนะ แต่ได้ของจิปาถะไปนะครับ อ๋อ ยังเหลืออีกกล่องหนึ่ง เดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยว <laughs> ดูก่อนนะว่าอีกกล่องหนึ่งเนี่ย กล่องที่เหลือนะครับ จะเป็นกล่องอะไร โหเซ็งเลยทุกคน ไปบังเกอร์บราโวไม่ได้แล้วอ่ะ มันรีวันนี้พอดีไง แล้ว ไอ อีเวนต์มันหมดวันนี้พอดีครับ แต่ว่าไอ ชั่วโมงในการ remap บังเกอร์บราโวอ่ะมันใช้อีก1วันกับอีกกี่ชั่วโมงไม่แน่ใจจำไม่ได้ต้องเข้าไปเช็ค เฮ้ยนี่มีน้ำมันตั้ง8ถัง เอาน้ำมันไปเติมก่อนได้ไหม <laughs> แล้วค่อยมาเอาของ แต่ผมว่าผมเอากระป๋องสีกลับบ้านนั่นแหละดีแล้วนะครับ เอาไว้ทำสีรถมอเตอร์ไซค์ดีกว่า เผื่อแบบเราสุ่มได้ skin มอเตอร์ไซค์สวยๆเราจะได้มี มอเตอร์ไซค์มาขับโชว์เพื่อนๆได้ให้ดูกันนะครับ เรารถ ATV ไม่ต้องเอาก็ได้นะ เพราะว่าถ้าเรามีครบแล้วเนี่ย เวลาเราเอาไปย่อยอ่ะมันก็ได้แค่เศษเหล็กกับ แท่งเหล็กกล้านะครับ จะว่าไปแท่งเหล็กกล้าที่บ้านก็เริ่มขาดแคลนแล้วนะ เอาประแจไหมประแจเอาไปย่อยมีโอกาสได้ แท่งเหล็กกล้าด้วยครับ แทนโทรศัพท์แล้วกัน โทรศัพท์ที่บ้านมีเยอะมากนะ โอเค งั้นเราเดินทางกลับบ้านกันดีกว่านะครับ เพราะว่าไม่น่าจะมีอะไรให้เราได้ <laughs> ทำลายอีกแล้วนะ ตอนนี้ ห้องนี้มีห้องลับอะแต่ไม่น่าจะมีของมั้ง งั้นเราเดินทางกลับบ้านดีกว่าครับ แล้วเดี๋ยว ผมจะยังไม่ให้ของกับ ผมจะยังไม่กดสรุปนะ หมายถึงว่ากดแลกเปลี่ยนของกับดีลโจไม่ใช่ดีลโจ นักจู่โจมนะครับ เพราะว่าผมไปอ่านเจอในกลุ่ม Last Day on Earth Thailand นะ เขาบอกว่า ถ้าเราอยากเจอบ้านสองหลังให้ปล้นสองหลังอะ ตอนที่เรา ปล้นบ้านเสร็จแล้วนะ เราลอง ไม่ให้ของกับ นักจู่โจมดูนะครับ แล้วเดี๋ยววันถัดไปเรามาดูกันว่าจะมีบ้าน ให้เราปล้นถึงสองหลังไหมนะ อันนี้ขอลองก่อนนะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน บางทีอาจจะ เข้าใจผิดก็ได้นะครับ แต่ขอลองดูก่อนนะ เอาอะไรให้ดี ก็เดี๋ยวพอให้ของ กับ นักจู่โจมเสร็จนะครับแต่เราจะไม่กดไอ้นี่นะไม่กดแลกเปลี่ยนนะไม่กดแบ่งนะ เดี๋ยวค่อยมาแบ่งพรุ่งนี้ครับ จะดูเหมือนกันว่าจะมีบ้านให้เราปล้นถึง2หลังไหมนะ ไม่เอาค้อนเหรอ เอาอาวุธไหมเอาหอกไหมลองดูไหม เอาหอกไป3อันจะเอาไหม4ก็ได้อะ เฮ้ย อ่ะโอเค เราจะยังไม่กดแบ่งนะทุกคนเดี๋ยวเราจะทิ้งไว้1วันครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูกันว่า ไอ้ที่บอกไว้ว่า ถ้าเราไม่แบ่งเนี่ยแล้วอีกวันหนึ่งเนี่ยนะ จะมีโอกาสได้ปล้นบ้านถึง2หลังนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะอาจจะจริงหรือไม่จริงก็ได้แต่เดี๋ยวผมขอทดลองดูก่อนนะครับ เดี๋ยวเราก็เตรียมของนะไป ฟาร์มของกันต่อนะครับตามป่าตามเขาเช่นเคย เอาของไปนี่ด้วยครับไปเติมรถ มอเตอร์ไซค์นะเนื่องจากว่าตอนนี้เรายังค้างเติ่งอยู่ที่ มอเตอร์ไซค์เลเวล71นะครับ อันนี้คือของที่แบบย้ายมาจากกล่องอื่นๆด้วยนะ ใช้ไปแล้วก็ย้ายจากกล่องสำรองมาด้วยครับ ที่เราได้เก็บของเอาไว้นะ แต่จริงๆ My Ad นี่เราสามารถอัพกล่องเพิ่มได้อีกกล่องแล้วเนี่ย เพราะว่ากล่องหนึ่งมันใช้40อันใช่ไหม ที่จะเพิ่มเป็นเลเวล2แต่ว่า เหล็กกล้าเรามีไม่พอ <laughs> ช่วงนี้ก็เลยไม่ได้ไปส่งของที่ศูนย์ขนส่งท่าเรือเลยอะนะครับ เพราะว่า มันต้องใช้ไอ้ เหล็กกล้าในการส่งด้วยถ้าจำไม่ผิดนะไอ้กล่องดำอะ ก็โอเคนะครับ ตอนแรกว่าจะตัดยาวกว่านี้อะทุกคนแต่พอดีว่าฝนมันตกนะครับ ตอนอัดนี่คือไม่ค่อยได้ยินเสียงตัวเองเลย <laughs> ได้ยินแต่เสียงฝนนะตอนเนี้ย แต่ไม่รู้ว่าไมค์เนี่ยมันจะตัดเสียงรบกวนได้โอเคไหมนะครับ ก็ถ้าคลิปนี้เสียงมันซ่าๆหรือเสียงแตกเสียงดังอะไรก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ เนื่องจากว่าตอนทำคลิปเนี่ยฝนตกหนักมากจริงๆทุกคน ฟ้าเริ่มมาแล้วด้วยนะครับ <laughs> ก็โอเคทุกคน งั้นวันนี้ได้แค่คลิปนี้คลิปเดียวหรือเปล่าเนี่ย ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กันนะครับ แล้วก็ใครมีคำถามอะไรพิมพ์ทิ้งไว้ได้เลย ได้เลยนะ เดี๋ยวผมจะมาตอบนะครับ ก็ไปก่อนนะทุกคน บ๊ายบาย ฝนตกหนักมากครับ